ของเล่นไรเดอร์คาบุโตะอันไหนเจ๋งกว่ากัน ดูจากหน้ากล่องเนี่ยเห็นไหมมันจะมี figure ไรเดอร์คาบุโตะนะฮะอยู่ตรงหน้ากล่องทั้ง 2 อันเลยนะฮะแต่ดูจากลูกเล่นด้านหลังกล่องนี่คือต่างกันมากๆแน่ แกะออกมาเปรียบเทียบกันเลยนะครับผมเอ้ยจุ๊บแกะออกมาก่อนอันนี้แน่นอนฮะมีการ์ดแถมมาให้ตรงกลางกล่องเลยนะครับแล้วก็มี figure ครับไรเดอร์คาบุโตะนะฮะกล่องนี้น่าจะขายปี 2009 นะครับเดี๋ยวมาดูกล่องนี้กล่องนี้ขายปี 2006 นะกล่องนี้ขายก่อน 3 ปีเลยนะเฮ้ยจุ๊บ รืบอ๋ออันนี้ดูมีชิ้นส่วนเยอะกว่านะครับผมดูมีเกราะมาให้นะฮะกล่องนี้แถมเกราะกล่องนี้แถมการ์ดนั่นเองอันนี้คู่มือโยนทิ้งไปครับ แกะออกมาเลย เป็นไรเดอร์คาบุโตะ1ตัว วางไว้ส่วนกล่องนี้ครับ ชื่อ การ์ดหยิบการ์ดมาดูนะครับผมอันนี้เป็นการ์ดไว้เล่นกับเข็มขัดของไรเดอร์ดีเคดนะฮะเดี๋ยวเล่นให้ดูแต่ว่าขอรีวิว figure ตัวหลักก่อน โอ้ย มาแล้วอันนี้ดูตัวเล็กกว่านิดหน่อยนะฮะไม่หน่อยอะเล็กกว่าเลยงั้นขอรีวิวตัวนี้ก่อนละกันนะฮะเพราะว่าเพิ่งได้มาไม่นานนะฮะอยากเล่นมันบอกว่า figure ไรเดอร์คาบุโตะแปลงร่างเป็นด้วงแบบนี้ได้นะครับผมคือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะฮะว่ามาสไรเดอร์คาบุโตะนะครับผมที่แปลงร่างของเขาเนี่ยมันเป็นด้วงเป็นด้วงแบบนี้นะครับผม นี่ อันนี้คือที่แปลงร่างคาบุโตะของจริงซึ่งของเล่นชิ้นเนี่ยครับผมมันสามารถเปลี่ยนร่างจากไรเดอร์ที่เหมือนคนเลยเนี่ยแปลงร่างชุบปุ๊บปุ๊บกลายเป็นด้วงแบบนี้ได้อ่ะเดี๋ยวมาลองทำให้ดูกันนะฮะขอมุมนี้ละกันเห็นส่วนขาตรงนี้ไหมครับเห็นตุ่มๆตรงนี้ไหมมันล้อกันนี่เดี๋ยวลองหันขาบิดขาฟรึบบิดเท้าอีกฟรึบนึงเห็นไหมมันจะมีความแบบ เนี่ยมันล้อกันไปต่อครับนี่คนดูเริ่มเห็นภาพแล้วนะฮะหลังจากนั้นบิดหัวครับบิดหัว ส่วนด้านหลังของไรเดอร์คาบุโตะเนี่ยครับผมเขาจะซ่อนหัวด้วงไว้นะฮะ ก็พับมานี่เลยนี่มันจะมาพร้อมแขนนะครับส่วนขาตรงนี้ก็บิดขึ้นไปฟรึบ ได้รูปได้ร่างแล้ว อีกข้างหนึ่งฮะฟรึบฟรึบ ฟรึบโอเคดูใกล้เข้าใกล้ความจริงแต่ว่ายังเหลือส่วนหลังถูกไหมฮะ เนี่ยมันยังไม่มีส่วนตรงนี้ซึ่งเขาให้มาในกล่องนะครับ ติ้งคือให้แยกออกมาเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะฮะ ก็คือส่วนนี้นั่นเองด้านไหน ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้นะครับก็ประกบเข้าไปเลยนะฮะเอาเขาด้วงใส่เข้าไป ฮึบอ่ะ แตนได้แล้วนะฮะถ้าเทียบกับหน้ากล่องก็ถือว่าโอเคตรงปกนะฮะสีอาจจะไม่สดเท่าหน้ากล่องนะครับแล้วก็มีแขนปริศนาเนี่ยไม่รู้โผล่มาทำไมนะฮะแต่ว่าถ้าเทียบกับ original แบบที่ คาดหวังให้เป็นนะครับ เรียกได้ว่าห่างไกลกันใช้ได้ original เนี่ยกางปีกได้นะครับเห็นไหมมีเสียงปีก พอแล้วพอละ อันเนี้ยกางปีกได้นะครับผม original แต่ว่าอันนี้กางปีกได้ไหมหนาเหมือนจะกางได้แน่อย่าเรียกกางปีกเรียกหักปีกดีกว่าอย่างนี้ <laughs> โอเค ฟึบเฮ้ยโอเค ถือว่ากางได้นะ ถ้าเทียบกันก็โอเคโอเค ถือว่าดัดแปลงมาได้สุดยอดแล้วล่ะ น่าจะเต็มความสามารถของคนดีไซน์แล้วนะครับ ถือว่าให้ผ่านเลยนะ นอกจากให้ด้วงมานะฮะ ก็ยังให้การ์ดมาด้วยนะครับผมเล่นการ์ดให้ดูเลยแล้วกันนะฮะ การ์ดเนี่ยต้องเล่นกับเข็มขัดดีเคทั้ง 2 อันนะครับ ผมมีทั้ง 2 แบบสี original นะ สีขาว แล้วก็สีชมพูนะฮะ เล่นอันไหนดี สีขาวแล้วกันคนดูน่าจะเคยชินกว่าในซีรีส์ดีเคเนี่ยเขาจะใช้การ์ดใบนี้เพื่อเปลี่ยนร่างไรเดอร์คาบุโตะนะฮะจากไรเดอร์ให้กลายเป็นด้วงแบบนี้นะฮะต้องใช้การ์ดนี้เป็นเหมือนออกคำสั่ง ใส่เข้าไป Final Form Rider คาบุโตะนะครับผมก็คือพอในเรื่องเนี่ยคาบุโตะกลายเป็นด้วงเนี่ยดีเคจะขึ้นมาขี่หลังบนด้วงนะครับผมเนี่ยมันจะมีแง่งแดงๆให้เอาดีเคมาวางได้อยู่เนี่ยหลังกล่องเห็นไหมดีเคขึ้นมาเหยียบด้วงได้นะฮะถ้าเรามีโมเดลดีเคเราก็จะเอาดีเคมาเหยียบด้วงได้นะครับแต่ยังไม่มีหรือถ้าอยากให้มีโมเดลดีเคหรือว่ามีของเล่นอะไรเพิ่มก็ฝากกดติดตามช่อง CH-xeeleng CH ด้วยนะฮะแล้วก็ผมชื่อเล้งนะครับผมไป follow IG มาคุยกันได้มาต่อกันกับคาบุโตะแถมเกราะนะฮะเมื่อกี้แถมการ์ดอันนี้แถมเกราะนะฮะมันจะมีเกราะมาให้เยอะมากคือต้องบอกอย่างนี้ครับผมว่าไรเดอร์คาบุโตะเนี่ยทันทีที่แปลงร่างชิ่งเลยเนี่ยครับ เขาจะมีเกราะเต็มตัวเลยเขาจะไม่ได้หน้าตาแบบเนี้ยเขาจะยังไม่ได้หน้าตาแบบนี้ด้วยความที่เป็นแมลงเนี่ยครับแมลงเนี่ยมันต้องลอกคราบเนาะไอ้เกราะพวกนั้นก็เหมือนคราบที่ต้องลอกออกมานั่นเองซึ่งชุดนี้ครับผมให้เกราะที่เหมือนก่อนลอกคราบเรามาเพียบเลยเริ่มจากมีด้วงตัวเล็กๆให้มาด้วยนะเนี่ยด้วง วันนี้เรามีด้วงหลายไซส์มากด้วงเล็กด้วงใหญ่มากแล้วก็ด้วงของเจงแน่นะฮะแล้วก็มีดาบมีขวานของคาบุโตะมาให้นะขวานที่มันเป็นปืนได้อะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งของจริงผมก็มีนะฮะแต่ขี้เกียจหยิบ insert รูปเอาและสุดท้ายตัว main ก็คือไรเดอร์คาบุโตะนี่เขามันงอด้วยนะถ้าใครเคยดูคาบุโตะจะรู้เลยว่าพอมัน cast off ลอกคราบปุ๊บเขามันก็จะกระเด้งขึ้นมาติดหัวนะครับโดยเรามีเกราะ4ชิ้นนะฮะ อ่ะเล่นเลยเอาเขาคาบุโตะเงียบลงมาก่อนนี่แล้วก็เอา เรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเกราะด้านหน้า ใส่เข้าไป ฟึบ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะฮะใส่เข้าไปเนียนๆเลยแล้วก็ด้านหลัง อันนี้เกราะด้านหลังนะครับใส่เข้าไป ฟึบ เขาเรียกคาบุโตะ mask form นะ นี่อันนี้แขนนะครับอันนี้น่าจะแขนขวานะครับแขนขวาเห็นรูกลมๆแล้วก็ติ่งๆได้ไหมฮะใส่มันจะพอดีกันฮึจุ๊บ ฟิง เป็นแบบนี้และก็อีกข้างนึง เช่นกันเอ้ยแต่ข้างนี้มีโลโก้ดีเคนะฮะ หลังจากนั้นฮะแน่นอนว่ามันจะต้องสามารถเขาเรียกว่าอะไรร่างแตก cast off cast off จริงๆภาษาอังกฤษมันประมาณว่าแบบถอดเสื้อผ้าออกอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันมันคือการถอดเสื้อผ้าที่เป็นเกราะออกนั่นเองนะฮะวิธีการ cast off ก็คือกดตรงเข็มขัดนะครับพอกดละเกราะพวกนี้มันจะกระเด้งออกมาเหมือนมีสปริงเด้งออกมาเลยนะฮะพร้อม1 2ไป
Cast off กดที่เข็มขัด กระเด็นกระดอนออกมาเลยนะฮะ ดันเข่าเขาขึ้นไปเหมือนในเรื่องเลย
เลื่อนเข่าขึ้นแบบนี้ฟรึบนี่เรียบร้อยนะฮะไรเดอร์คาบูโตะนี่โคตรเท่เลย ประเด็นคือมือเนี่ยขยับได้เยอะพอสมควรนะครับ ก็เนี่ยขยับหมุนๆได้แล้วก็เนี่ยชูมือแล้วก็พูดว่า
ก้าวไปบนวิถีแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่ง
เนี่ยเหมือนที่หลังกล่องบอกเลยถูกไหมฮะ ก็คือกดสวิตช์เอ้ยกดเข็มขัด แล้วก็เนี่ยกระเด็นกระดอนพริ้งร่างแตกออกมาได้นะฮะ แค่เห็นกล่องเห็นหลังกล่องก็คือแบบต้องซื้อแล้วอะตอนเด็กเห็นกล่องนี้ในห้างโรบินสันสุขุมวิทจำได้เลยนะฮะ แล้วก็อยากได้มากจนป้าซื้อให้นะฮะ แต่ไม่ได้ซื้อคาบุโตะนะฮะ เด็กๆชอบการ์ดแท็กมากกว่า หรือจะเอาพวกอาวุธมาใส่ก็ได้นะฮะ เพราะว่าเขาให้อาวุธมาเยอะนะ เนี่ยลองใส่ดูก็ได้นะครับโอ้ชอบมากเลยนะของเล่นชิ้นนี้นะครับ ดูความเงาของสีมันดิ โอ้โห สีคือลงมาดีมากนะครับ ของเล่นไรเดอร์สมัยก่อนดูลงทุนลงแรงกว่าทุกวันนี้ <laughs> หรือเปล่าไม่แน่ใจ ชอบคาบุโตะไหนก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะ อยาก 300,000 sub แล้วนะฮะ มาคุยกันในคอมเมนต์ได้นะฮะ หรือจะ follow IG มาคุยกันได้นะฮะ แต่ก็ฝากกด sub ด้วยนะครับผม แปลงร่าง